เรามาดูประเด็นในส่วนของช่วงแรกนะครับเป็นช่วงของการรายงานสภาพดินฟ้าอากาศก็ต้องนำเรียนครับว่าในช่วงนี้สภาพของฝนฟ้านั้นก็คงอยู่ในระดับที่สามารถที่จะทำให้เรานั้นควบคุมปริมาณน้ำได้คือท่านที่จะเปิดโคนท่านที่จะบังคับน้ำท่านที่จะทำการจัดการเพื่อส่งเสริมการออกดอกก็สามารถที่จะเริ่มดำเนินการได้ไม่ว่าในส่วนของจะเป็นมังคุดในส่วนของทุเรียนในส่วนของเงาะแต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องนำมาเป็นส่วนประกอบก็คือคุณภาพของใบอายุของใบนะครับแล้วก็ในลักษณะของความสมบูรณ์ คือถ้าเรา ไปดูในส่วนของความพร้อมใบพร้อมอากาศเอื้อการส่งเสริมการออกดอกก็จะเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ความหมายผมคือเวลานี้ ความชื้นสัมผัสลงมาเหลือแค่ 70% เศษๆในส่วนของกลางวันสั้นกลางคืนยาวนะครับ คือกลางวันสั้นเนี่ยกับกลางคืนยาวระดับฮอร์โมน GA หรือ Gibberellic Acid เขาจะลดลงเองโดยธรรมชาติอากาศอยู่ในช่วงมีกระแสลมมีความเย็นก็เป็นการส่งเสริมให้เกิดการออกดอกได้ ดังนั้นปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกก็จะเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ย้ำไว้เรื่องเดียวนะครับว่าก่อนการพ่นปัจจัยในการชักนำให้ออกดอกท่านจะต้องให้น้ำเข้าไปในต้นให้อยู่ในระดับสมดุล คือไม่ได้มากไม่ได้ทีแต่มากแล้วก็เว้นห่างหรืออย่างไรก็ตามนั้นให้ดูจากลักษณะของใบเป็นหลักเมื่อเรามีการจัดการน้ำแล้ว ให้น้ำเข้าไปอยู่ในต้นแล้ว ไม่ใช่ให้น้ำเสร็จวันนี้ปั๊บพ่นเลยคงไม่ใช่นะครับนั่นหมายความว่าต้องให้น้ำเข้าไปอยู่ในต้นแล้วปัจจัยที่เราใช้ก็จะเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับในส่วนของประเด็นเรื่องของการร้างต้นของทุเรียน คือในเรื่องนี้นะครับมีประเด็นความหมายอยู่2ด้าน ถ้าเป็นในช่วงของฤดูฝน ซึ่งมีปริมาณฝนตกชุก ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ใช้สารเคมีหรือใช้ในกลุ่มของ ปัจจัยอย่างเช่นกลุ่มยาเชื้อเพื่อที่จะเข้าไป ป้องกันหรือควบคุมโรคที่อยู่ภายในลำต้นอยู่ภายในทรงพุ่ม นั่นคือความหมายในช่วงฤดูฝน แต่สำหรับในส่วนของช่วงนี้จากเดือนตุลาปลายไปจนถึงเดือนพฤศจิกาธันวา ในความหมายของคำว่าร้างต้นนั้นหมายถึงเป็นการใช้ปัจจัย ในการที่จะเข้าไปทำลายแหล่งสะสมหรือ การป้องกันกำจัดโดยเฉพาะในกลุ่มของแมลง ปีที่ผ่านมาเราทราบดีครับว่า กรณีของทุเรียนนั้นประสบกับปัญหาการระบาดของเพี้ยแป้งเพี้ยหอยเพี้ยปุยฝ้ายราดำเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นใน ทุกๆปีในช่วงระยะ ก่อนการออกดอกหรือในระยะของการออกดอก เราก็จะมีคำว่าล้างต้น ประเด็นตรงนี้ผมอยากจะนำเรียนนะครับว่า ในเวลาที่เราจะเข้าสู่ฤดูกาลเปลี่ยนถ่ายฤดู นั่นหมายความว่าแมลงศัตรูพืชบางชนิดที่อยู่ในอาศัยตามพื้น เขาจะทบกับหรือกระทบกับภาวะความแห้งแล้งเขาจะเคลื่อนตัวขึ้นสู่ด้านบนเพื่อไปหลบอาศัยในแหล่งเจริญของ ทุเรียนก็คือกลุ่มตาดอกถ้าเป็นไม้ผลที่ออกปลายยอดก็จะไปอยู่ตามปลายยอด คือในตำแหน่งที่มีอาหารที่สมบูรณ์คือดอก ดังนั้น สิ่งที่พี่น้องเกษตรกรจะปฏิบัติก็คือการกำจัด แมลงเหล่านี้ ถ้าเป็นในส่วนของทุเรียน สิ่งที่เราจะดำเนินการเราต้องตีความหมาย2ด้านนะครับ ด้านที่1ก็คือปัจจัยที่นำมาใช้เพื่อการส่งเสริมการออกดอก ซึ่งก็ประกอบไปด้วยหลักๆคือโพแทสเซียมไนเตรต 13 0 46 เป็นปุ๋ย ในกลุ่มสารพลังงานก็จะเป็นสารสกัดจากสาหร่าย หรือจะเป็นตัวพลังงานในรูปของกรดอะมิโนหรือ amino acid หรือ 2 ชนิดรวมกันเป็นทั้งสาหร่ายอะมิโน แล้วก็มีส่วนในการกระตุ้นตาก็คือตัวอะโทนิก ปัจจุบันอาจจะมีเพิ่มเติมขึ้นมาอีกเป็นในส่วนของฮอร์โมนไซโตไคนิน นี่คือกลุ่มปัจจัยที่เรานำมาใช้เพื่อกระตุ้นให้ตานั้นได้รับสารกระตุ้นได้รับพลังงานและก็เคลื่อนตัวออกมาอย่างเป็นระบบ ตรงนี้อยากจะอธิบายนิดหนึ่งครับว่ามีคำถามน่าสนใจดีเลยว่ามันจำเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องไปเปิดตาดอก ถ้าหากว่าเราจะพูดถึงตามลักษณะของธรรมชาติ โดยพฤติกรรมแล้วเขาสามารถที่จะออกดอกได้ตามสภาวะองค์ประกอบความสมบูรณ์นะครับในด้านของสิ่งแวดล้อมและสภาวะต่างๆทุเรียนย่อมออกดอกได้ แต่ถ้าเราผลิตทุเรียนในเชิงพาณิชย์ นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราจะต้องดำเนินการคือการพัฒนาหรือการจัดการให้ดอกออกมานั้นเป็นระบบเป็นรุ่นใหญ่มีความสม่ำเสมอมีปริมาณที่มากขึ้นเพื่อที่จะเข้าไปสู่ระบบการจัดการเพื่อที่จะให้ทุเรียนนั้น สามารถที่จะมีรุ่นที่ชัดเจนไม่ออกเปะปะไปทำงานยากทำงานลำบาก ดังนั้นจึงตอบได้ว่าถ้าในเชิงพาณิชย์ก็มีเหตุมีผลมีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ปัจจัยเหล่านี้ พูดกันง่ายๆว่าทุเรียน5รุ่นในต้นเดียวในสวนเดียวกันทำงานยากแต่ถ้าได้แค่2รุ่นครับรุ่นใหญ่สัก2รุ่นเราเก็บเกี่ยว2รุ่นการจัดการการใช้แรงงานก็จะง่ายนี่คือเหตุผลและความจำเป็นที่เราจะต้องใช้ ในขณะเดียวกัน เราทราบดีอยู่แล้วว่าปัญหาใหญ่ในเรื่องของศัตรูพืช นั่นก็คือความเสียหายดอกกลมดอกไม่พัฒนาดอกชะงักดอกเป็นลูกโป่งอยู่ตามท้องกิ่ง นั่นก็คือตระกูลเพี้ยแป้ง เสร็จแล้วพอส่วนมาในระยะหนึ่งอ้าวก็เราไปเจอปัญหาในเรื่องของอาการใบภายในทรงพุ่มเหลืองร่วงปรากฏว่าเป็นเพี้ยหอย ในขณะเดียวกันณเวลานี้ตามกิ่งตามกลุ่มตาตาม ท้องกิ่ง เราก็จะพบ ใยสีขาวที่เราเรียกว่าเพี้ยปุยฝ้ายความจริงแล้วก็คือเพี้ยหอยขาวลากำมะหยี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรีบทำการกำจัดในช่วงก่อนการออกดอกหรือในระยะการออกดอก ผมเองนั้นคงไม่ได้ไปแนะนำนะครับว่า พี่น้องเกษตรกรจะต้องแยกดำเนินการเช่น จะพ่นปัจจัยในการบำรุงก็พ่นไปเวลาที่จะพ่นสารกำจัดแมลงก็ควรจะแยกพ่น เราไม่ได้ไปมองประเด็นตรงนั้นนะครับเพราะสิ่งที่เราทำการศึกษามา ทำการทดสอบมาก็ยังยืนยันได้ว่าถ้าเราใช้ปัจจัยทั้งสองอย่างรวมกันในครั้งเดียวกัน การจัดการก็สามารถที่จะดำเนินการได้ผลของการจัดการก็ยังเป็นไปตามประสิทธิภาพของเขา ดังนั้นผมจึงสรุปในประเด็นตรงนี้ให้เป็นมุมมองแค่ว่า ในกรณีที่ท่านจะล้างต้น นั่นหมายความว่าทำลายแหล่งสะสมของแมลงศัตรูพืชในสวนในต้นทุเรียน ในการจัดการตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทั้งสองอย่างถ้าในกรณีที่ทุเรียนยังไม่ได้ออกดอกเราสามารถที่จะปฏิบัติได้นะครับ โดยการพ่วงไปกับปัจจัยในการบำรุง แต่ถ้าเราต้องการที่จะหวังผลในการควบคุม เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้สารเคมี หรือร่วมกับในส่วนของสารชีวภาพหรือชีวพันธุ์ คำว่าชีวภาพหรือชีวพันธุ์คือสิ่งมีชีวิตอย่างเช่น บูวาลินบูเวลินของแอปพลายเคมหรือจะเป็นไรซินัสของแอปพลายเคม สารเคมีเมื่อก่อนนี้เราใช้ในกลุ่มของคลอไพริฟอส ปัจจุบันไม่มี เมื่อไม่มีแล้วเราจะเลือกตัวไหนเราก็เลือกได้ทั้งในกลุ่มของโอเมโทเอตโปรฟิโนฟอสนะครับเราสามารถใช้ได้จะเป็นกลุ่มอื่นๆก็สามารถที่จะดำเนินการใช้ได้จะเป็นไทออกทามีท็อกแซมอะเซตามีพินหรืออิมิดาโคลปิกอันนี้เป็นชื่อสามัญ ประเด็นนั้นอยู่ตรงจุดนี้ว่าถ้าเราจะดำเนินการพ่นภายในทรงพุ่มเพื่อล้างต้น เราก็จะต้องมีสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบไปเสริม ในกรณีของอัตราการใช้ก็จะต้องเป็นอัตราที่สูงขึ้นกว่า ไม่ใช่อัตราต่ำอย่างเช่นเขาบอกว่า200ถึง300ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีโตกุไทออนเราใช้หวังผลครั้งเดียวที่300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรร่วมกับในส่วนของบูวารินหรือบูวาเลีย หรือจะเป็นไลซินัสที่อัตรา300 กรัม ถ้าใช้2ตัวร่วมกัน แต่ถ้าท่านต้องการใช้กลุ่มยาเชื้ออย่างเดียวเพื่อ ความปลอดภัยทั้งในด้านสิ่งแวดล้อมทั้งในตัวเราทั้งในส่วนต่างๆเราก็จะต้องเลือกใช้อัตราสูงขึ้นไปคือ500 กรัมถึง800 กรัมต่อน้ำ200 ลิตรอันนี้คือใช้กลุ่มยาเชื้ออย่างเดียว ก็สามารถที่จะใช้ได้ดังนั้น เราก็จะเห็นภาพแล้วนะครับว่า ในเรื่องของเทคนิคการใช้สารเคมี เราจะใช้ในอัตราสูงเพราะเราพ่นภายในสารเสริมประสิทธิภาพสารจับใบเราก็ควรจะใช้และถ้าเราใช้สารเคมีไปร่วมกับในกลุ่มของยาเชื้ออย่างเช่นสมมุติว่าเราจะใช้โปรฟิโนฟอสโอเมโทเอตหรือจะเป็นโตกุไทออนเนี่ย ร่วมกับยาเชื้อ บูเวลินเนี่ยเราก็ใช้ยาแค่200 ซีซีไปบวกกับยาเชื้อ300 ซีซี 300 กรัมขออภัยนะครับและสารจับใบเราก็ไปพ่นภายในทรงพุ่มในการดำเนินการพ่นนั้นเราอาจจะพ่น1ครั้ง เป็นหลัก1ครั้งเป็นหลักนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการ เข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอกเมื่อเราเข้าสู่กระบวนการชักนำให้ออกดอกเราก็จะเอาสารเคมีเหล่านี้ไปพ่วงกับปัจจัยในการดึงดอกเพราะเราพ่นเฉพาะแค่ใต้ใบกับท้องกิ่ง นี่คือการจัดการที่จะทำให้ผลของการดำเนินการนั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพสรุปก็คือเราสามารถที่จะกำจัดศัตรูภายในทรงพุ่มก่อนการออกดอกหรือในระยะการออกดอกได้ในระดับหนึ่ง แต่ในช่วงระยะของการที่มีตาดอกแล้วกรณีของสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพเราสามารถใช้ได้ยกเว้นกรณีของไวท์ออยล์ เพราะว่าไวท์ออยล์นั้นเราต้องใช้ในอัตราสูงร่วมกับสารกำจัดแมลงเราสามารถที่จะใช้ล้างต้นก่อนการออกดอกได้แต่ไม่ควรใช้ในระยะที่ดอกออกมาแล้ว เพราะมันอาจจะมีผลกระทบบ้าง เพื่อความปลอดภัย นี่คือประเด็นในส่วนของคำถามที่พี่น้องเกษตรกรสอบถามมาว่าจำเป็นหรือไม่กับการเปิดตาดอกแล้วถ้าเราจะล้างต้นเราจะล้างด้วยอะไรแล้วเราจะร่วมกับปัจจัยดึงดอกได้หรือไม่ก็เป็นคำตอบ ในวันนี้ ช่วงนี้เราพักฟังสิ่งที่ดีๆกันสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ทราบไหมว่าก่อนที่พืชจะผลิตดอกออกผลได้นั้น พืชจะต้องใช้เวลาในการสะสมความสมบูรณ์อย่างเพียงพอ โดยการสร้างใบใหม่เพื่อใช้เป็นพื้นที่ผลิต และสะสมพลังงาน และหากความสมบูรณ์เพียงพอแล้ว พืชไปกระทบกับสภาพอากาศที่เหมาะสม ต้นที่สมบูรณ์จะออกดอกได้เร็วกว่าและมากกว่า ดังนั้น ชาวสวนจึงควรให้ธาตุอาหารทางระบบราก เพื่อให้พืชได้สะสมความพร้อม โดยการราด TK ซ1และ TK ซ2อย่างละ 50 ซีซีต่อต้นต่อใบอ่อน 1 รุ่น จะช่วยส่งเสริมการออกดอกได้เร็ว และไม่พบปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงอีกด้วย
TK ซ1และ TK ซ2อาหารเสริมทางดินของห้างหุ้นส่วนจำกัดทีมเกษตร หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีทุกสาขา
เอาเด็ดเทคโนครอปตอนทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก เมื่อต้นทุเรียนแตกใบอ่อนแล้ว ควรบำรุงให้ใบสมบูรณ์ โดยการฉีดพ่นเทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 15 15 15 พ่น 2-3 ครั้ง จะทำให้ใบทุเรียนใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้ม ดำมัน อย่าลืมทำใบทุเรียนให้ใหญ่ ชั้นใบมาก ใบหนา เขียวเข้มดำมัน ใช้เทรนเนอร์และไฮพาวเวอร์ 15 15 15 ผลิตภัณฑ์ทรงคุณภาพจากเทคโนครอป
ไรแดง ไรระบาด ไรดื้อยาพ่นเท่าไหร่ก็เอาไม่อยู่ ปัญหาเหล่านี้แก้ไขได้ด้วย ยาเชื้อเมทาซาน เพราะเมทาซานเป็นเชื้อราเมทาไรเซียมที่เข้มข้นในรูปแบบสปอร์แห้ง ใช้ป้องกันกำจัดไรแดง ด้วงและหนอน ใช้เมทาซานที่อัตรา 500 ถึง 800 กรัม ต่อน้ำ 200 ลิตร เมื่อพบการระบาด หรือใช้เมทาซานอัตรา 300 กรัม ร่วมกับสารเคมีกำจัดไรแดง จะได้ผลเร็วและคุมได้ยาวนาน เมทาซานสินค้าคุณภาพจากบริษัทแอปพลายเคมประเทศไทยจำกัด ละลายหมด ไม่ตกค้าง ไม่ดื้อยา หาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรี ทุกสาขาและร้านเคมีเกษตรใกล้บ้านท่าน จบปัญหาไรด้วยเมทาซาน
ป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าผลเน่าในทุเรียนต้องโฟลีอาฟอส400 เท่านั้นโฟลีอาฟอส400 ได้รับการรับรองผลจากทางราชการให้ใช้ฉีดเข้าต้นทุเรียนโดยเฉพาะเจ้าเดียวในประเทศไทย และโฟลีอาฟอส400 ยังได้รับการพิสูจน์แล้วจากเกษตรกรทั่วโลกด้วยประสิทธิภาพของสาร MDKP ที่บริสุทธิ์ด้วยน้ำใส ไร้ซึ่งการปลอมปนของสีต่างๆสินค้าคุณภาพราคายุติธรรมของบริษัทกรีนลีฟจำกัดเท่านั้นมีจำหน่ายที่ร้านเคมีเกษตรชั้นนำทั่วประเทศ
โทนิก อะโทนิกคือสาร NC พิเศษที่เข้มข้นและมากด้วยคุณภาพที่อยู่คู่กับเกษตรกรตลอดมา เพราะอะโทนิกได้รับการพัฒนาให้เป็นสารพลังงาน ส่งเสริมการสร้างราก กระตุ้นการแตกใบและดอก ส่งเสริมการเจริญเติบโตของผลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ในสภาพดินฟ้าอากาศแปรปรวน ใช้อะโทนิกที่ จากเกษตรกรมากว่า 50 ปี บริษัทเจียไตจำกัดนำสิ่งดีๆ สู่เกษตรกร
ใช้ซีในก้อน2,000นะพืชโตเร็ววันฉันก็รวยทันใจ ซีเนอร์กอน2,000นาใช้นาใช้จากเอราวัณเคมีเกษตรฉันไม่อยากจะเซแม่ไม่อยากจะบอกเลยว่าที่ไม้พ่นฉันดกดีอย่างเงี้ยเพราะใช้ซีเนอร์กอน2,000 สวนฉันก็ใช้ซีเนอร์กอน2,000ใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดเช่นทุเรียนส้มมังคุดเงาะมีสาร amino acid จากธรรมชาติสาหร่ายทะเลสกัดพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชเร่งการสะสมอาหารกระตุ้นการออกดอกการเจริญเติบโตเสริมสร้างกระบวนการทำงานของเอนไซม์ของแท้สำเร็จรูปจากบริษัทไซโฟประเทศอิตาลีจำหน่ายโดยบริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจะมั่นใจใช้เคมีเกษตรคุณภาพมาตรฐานบริษัทเอราวัณ
ครับผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้สามารถที่จะหาซื้อได้ที่ชัยพฤกษ์เกษตรจันทบุรีในทุกๆสาขาที่ใกล้บ้านท่าน สำหรับประเด็นสาระในส่วนของเงาะในวันนี้นะครับก็คงมาจากคำถามและก็ข้อสงสัย หมอทุเรียนสรุปแล้วปุ๋ยที่ใช้กับเงาะในการส่งเสริมการออกดอกเนี่ย มันเป็นสูตรอะไรแน่ บางครั้งบางคนก็บอกว่าอ้าวเป็นปุ๋ยสูตรเสมอ บางท่านก็บอกว่า 10 5 12 17บางครั้งก็จะเป็นในส่วนของปุ๋ยตัวท้ายสูง อย่างเช่น เอ็กซ์ตร้าเค ซูเปอร์เค ประเด็นนั้นพี่นักกรที่ได้สอบถามเนี่ยก็คงจะฟังจากรายการด้วยฟังจากเพื่อนชาวสวนด้วยผมสรุปเป็นประเด็นดังนี้ ในความหมายของคำว่าปุ๋ยทางใบเราได้อธิบายไว้แล้วนะครับว่าเงาะนั้นเป็นพืชที่มี ผลต่อการตอบสนองต่อปัจจัยทางใบได้ดีเพราะว่าใบของเงาะนั้นค่อนข้างจะมีแว็กมีไขหนามีไขมันจับเป็นบางส่วนสังเกตเวลาที่เราใบเงาะไปเผาไฟท่านจะเห็นว่าประกายไฟมันจะระเบิดเพราะมีสารในกลุ่มของไขมันอยู่ดังนั้นเป็นตัวเชื่อมเพราะฉะนั้นเราก็สรุปว่าเอ้าเงาะเป็นพืชที่ตอบสนองต่อปัจจัยที่พ่นทางใบได้ดี ทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าในกรณีการใช้ปุ๋ยทางใบนั้นเราก็จะเลือกกรณีการดึงใบอ่อนการเพิ่มใบอ่อนเราก็จะใช้สูตรที่เป็นไนโตรเจนสูงอย่างเช่น30 12 12หลังจากนั้นพอใบเข้ากลางเต็มที่เราก็เข้าสู่ปุ๋ยสูตรเสมอเช่นไบโอเมอร์สูตร20บามิโกรสูตร21ไฮพาวเวอร์สูตร15ก็เป็นสูตรเสมอ หลังจากนั้นเมื่อใบเขาสะสมความสมบูรณ์แล้วเราก็เข้าสู่ระยะของการ ส่งเสริมหรือการส่งเสริมการออกดอก สูตรปุ๋ยที่เป็นสูตรมาตรฐานก็คือเป็นตัวหน้าต่ำตัวกลาง1ส่วนตัวหน้า1ส่วนตัวกลาง2ส่วนตัวท้ายอาจจะ5ส่วนอย่างเช่น7 13 34 6 12 36จะเป็นสัดส่วนตรงนี้ครับ1ต่อ2ต่อ4หรือต่อ5ก็แล้วแต่ องค์ประกอบที่จะต้องชัดเจนนั่นก็คือกรณีของการมีธาตุสังกะสี ไบโอเมอร์เอสตาเค73 34บวกสังกะสีซึ่งอัตราของสังกะสีจะค่อนข้างจะมีอยู่ในระดับสูง อาจจะ5อาจจะ6หรือจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ นั่นคือสูตรที่เกี่ยวข้องกับการส่งเสริมการออกดอกใน ระยะเวลาที่ดึงดอก แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่านั่นหมายความว่าเงาะพร้อมแล้ว เป็นใบแก่แล้ว เราจะเร่งให้ออกดอกเร็วขึ้นเป็นระบบมากขึ้น ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าในกรณีต่อมา เป็นประเด็นข้อสงสัยอย่างเช่น ฟังในรายการของเราจะมีอีกสูตรหนึ่ง10 52 17พี่น้องเกษตรกรครับกรณี10 52 17นั้น เราต้องเข้าใจว่าปุ๋ยสูตรนี้ มีตัวฟอสฟอรัสในปริมาณที่สูงคือตัวกลาง โดยมีในส่วนของตัวหน้าเป็นตัวนำคือ10ไนโตรเจน10 52ตัวท้าย17ตัว17ก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของการ ทำให้ใบแก่ส่งเสริมการออกดอกแต่สิ่งที่เราต้องการ อยู่ในเทคนิคคือ กรณีของเงาะที่เกิดการผิดพลาดเกิดการแตกใบอ่อนในระยะเวลาที่ควรจะออกดอกได้ เราต้องการที่จะให้ยอดเหล่านี้ไป มีเนื้อเยื่อที่แก่เร็วอั้นยอดเร็วทำให้ยอดนั้นพัฒนาเร็วจนกระทั่งไม่ต่อยอด ก็คือการใช้สูตรนี้ครับ10 52 17ในขณะเดียวกันเมื่อเนื้อเยื่อส่วนยอดแก่เร็วเขาก็มีส่วนในกระบวนการที่จะ ไปควบคุมการทำงานของไนโตรเจน เสร็จแล้วยอดเหล่านั้นก็จะอั้นเร็วแก่เร็ว นี่คือประเด็นที่เป็นตัวคุณสมบัติของปุ๋ย บางท่านก็บอกอ้าวแล้วทำไมเราไม่ใช้0 52 34พี่น้องเกษตรกรต้องเข้าใจนะครับว่ากรณีการใช้ปุ๋ยเชิงเดี่ยว0 52 34นั้นในอัตราสูง เราจะไปอั้นยอด โดยเฉพาะในส่วนของกรณีไม้ผลที่ไม่ต้องการให้แตกใบอ่อน แต่ถ้าเรานำมาใช้กับไม้ผลที่ออกดอกที่ปลายยอดถ้าเราใช้อัตราสูงดอกก็จะไม่ออกเช่นเดียวกัน แต่ถ้าเราใช้อัตราต่ำ ตรงนี้ก็พอที่จะใช้ได้แต่เมื่อเราใช้อัตราต่ำเราต้องเข้าใจว่าองค์ประกอบสำคัญของการที่จะนำเงาะมาใช้ บำรุง จะต้องมีองค์ประกอบของแคลเซียมโบรอน ฉะนั้นถ้าเราใช้ไปนั้นอาจจะมีผลกระทบ ต่อแคลเซียมโบรอน เราจึงไม่แนะนำ ในกรณีที่เราจะนำมาใช้เพราะบางครั้งปุ๋ยเชิงเดี่ยวนั้น อาจจะทำให้คุณสมบัติของจุลธาตุนั้นเปลี่ยนแปลง ก็ตอบข้อสงสัยตรงนี้ ดังนั้นในสรุปก็คือ10 52 17จะใช้ในกรณีเมื่อเงาะเป็นยอดอ่อนแล้วเราต้องการให้ยอดเหล่านั้นแก่เร็วอั้นเร็ว เพื่อให้เกิดการออกดอกได้เร็วขึ้น ส่วนในกรณีสูตรอื่นๆ อย่างเช่นกรณีสูตรทั่วไปคือตัวหน้าต่ำตัวกลางต่ำตัวท้ายสูงเช่น10 10 30หรือจะอะไรก็แล้วแต่ครับ นั่นเป็นกรณีที่เราก็สามารถนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วน ในด้านของสูตรอย่างเช่น 5 25 30 7 24 34 หรือ 6 32 35 กรณีนั้นเป็นชุดของการสะสมความสมบูรณ์ ในกรณีของการสะสมความสมบูรณ์นั้น เราไม่ค่อยได้นำมาใช้กับในส่วนของไม้ผลที่ออกปลายยอดหรอกเท่าไหร่นะครับ เพราะด้วยเหตุผลว่า ในกรณีที่ เราจะใช้อาจจะใช้ได้กรณีที่มีเหตุจำเป็นอย่างเช่น ถึงระยะเวลาออกดอก แล้วเกิดการผิดพลาดเขาแตกใบอ่อน เมื่อแตกใบอ่อนแล้วเราต้องการให้ใบนั้นแก่เร็ว อย่างเช่นกรณีมังคุด หรือกรณีเงาะหรือกรณีลองกองอันนี้เราก็ยังใช้ได้ แต่ผมให้มองภาพนิดเดียวครับว่าในกรณีสูตรนี้เนี่ยจะเหมาะกับไม้ผลที่ออกดอกตามลำกิ่งตามลำต้น ถ้าเป็นมังคุด เราก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้เช่นเดียวกันแต่ถามว่ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้หรือไม่ก็ตอบได้ว่าบางครั้งไม่มีความจำเป็นกับกรณีไม้ผลที่ออกไปที่ปลายยอดเพียงแต่เราก็ไล่ตามสูตรตรงนี้ไปเลยนะครับว่า เราไล่จากสูตรตัวหน้าสูงระดับครั้งที่1ครั้งที่2ก็จะเป็นสูตรเสมอครั้งที่3ก็จะเป็นตัวกลางสูงถ้าผิดพลาด เราก็จะใช้สูตร10 5 12 17มาเป็นตัวจัดการนี่คือประเด็นคำตอบที่ ท่านสงสัยและสอบถามมาในกรณีในเรื่องของเงาะในวันนี้ครับสำหรับในเช้าวันนี้เวลาของเราหมดลงครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอทุกท่านโชคดีและมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ